โช้ค Tein Endurapro Plus ครับสำหรับ Mazda cx-8 สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ครับเราอยู่กับโช้ค Tein Endurapro Plus นะครับผมสำหรับเจ้า Mazda cx-8 ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในกล่องนี้มีอะไรกันบ้างครับ อืม อืม ในส่วนของโช้คหน้าครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นสีเขียวเหมือนเดิมตามแบบฉบับของ Tein นะครับผมตัวกระบอกตัวนี้นะครับจะมีขนาดอยู่ที่ ห้าสิบห้ามิลลิเมตรโดยประมาณนะครับขยับขึ้นมาจากตัวกระบอกตัวนี้นะครับตัวแกนครับตัวนี้มีขนาดอยู่ที่ ยี่สิบสองมิลลิเมตรครับนอกจากนั้นแล้วครับตัวนี้จะเป็นระบบ twin tube นะครับสามารถปรับได้ สิบหก ระดับ แล้วก็มีระบบที่เป็น signature ของ Tein ก็คือระบบ เอช บี เอส นะครับหรือ Hydraulic Bumper System นะครับต่อมาครับเรามาดูในส่วนของโช้คอัพหลังกันบ้างนะครับโช้คอัพหลังครับมาในลักษณะนี้เลยนะครับจะมาพร้อมกับบูทนะครับที่ finishing สวยงามแบบนี้นะครับตัวขนาดกระบอกโช้คนะครับจะมีขนาดอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดมิลลิเมตรครับตัวแกนจะมีขนาดอยู่ที่ สิบสองจุดห้ามิลลิเมตรนะครับตัวปรับระดับนะครับสามารถปรับได้ สิบหก เลเวลนะครับผมตามความต้องการนะครับนุ่มแข็งปรับได้นะครับปรับที่ตรงนี้นะครับที่หัวโช้คนะครับเหมือนกับโช้คหน้าเลยครับและในกล่องนะครับเขายังให้ตัวอะแดปเตอร์นะครับสำหรับตัวโช้คหลังมาด้วยนะครับเวลาติดตั้งก็คือวางไว้ตรงนี้นะครับติดตั้งจะชนกับ body ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ต้องใส่ทุกครั้งนะครับตามคู่มือนะครับ แล้วก็มีน็อตใหม่นะครับสำหรับโช้คหน้านะครับ การติดตั้งรอง body ก็จะมีคู่มืออยู่ ตรงนี้ครับละเลยไม่ได้นะครับในการติดตั้งต้องใช้ด้วยครับสำหรับตัวนี้นะครับ character ของเขาก็คือเน้นความนุ่มนวลเป็นหลัก คนที่มีครอบครัวนะครับหรือนั่งหลาย ๆ คน จะแก้ปัญหาอาการกระด้างในช่วงความเร็วต่ำๆในการข้อต่อถนนหรือรอยต่อถนนตัวนี้บอกเลยว่าเก็บได้ดีกว่าเดิมนุ่มนวลกว่าเดิมมากนะครับแต่ในช่วงความเร็วสูงนะครับตัวนี้ก็ยึดเกาะได้ดีนะครับไม่สูญเสีย character ของ Mazda ไปนะครับและนี่นะครับคือทั้งหมดของโช้ค Tein Endurapro Plus สำหรับ Mazda cx-8 นะครับกับราคาค่าตัวอยู่ที่ สามหมื่นสองพันสองร้อย บาทครับสำหรับโปรโมชั่นของเรานะครับเพื่อชาว Level Lab โดยเฉพาะนะครับฟรีค่าติดตั้งและฟรีค่าตั้งศูนย์นะครับพร้อมทั้งผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ สิบ เดือนครับผมโคตรคุ้มครับโช้คที่ดีนะครับต้องคู่กับการติดตั้งที่ดีนะครับผมเรานะครับติดตั้งและมีการปรับเซตให้ได้ตามความต้องการของลูกค้านะครับเพราะลูกค้าแต่ละท่านนะครับขับขี่รถต่างกันครับถ้าใครสนใจครับเข้ามาหาเราได้ครับที่ Level Lab ครับ